อ้าววิ่งซะแล้ว
เสือดำสี่จู่โจมรับข่าว
อ้าว
นั่งลงไปนั่งลงไป นั่งลงไป ยกมือสูงยกมือสูง ไปไหนครับพี่
ให้ผมทำของหล่นไว้ผมทำของหล่นผม
ทำอะไรหล่นครับ
เก็บของเนี่ย ไอ้อะไร
พี่เขามีกาแฟหน่อยพี่ลุกขึ้นก่อนครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปตรง ที่ตั้งด่านก่อนนะครับพี่
ครับครับ เอาไปเช็ค
ใช่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไปเช็คมันตกมันเช็คมันตก แก้ไอผมเอง
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
มันไม่มีอะไรหรอกพี่ยาแก้ไอพี่มันต้องสูดูหรอก
เอาเขาดูกระเป๋านะครับเขาดูกระเป๋าย
ยาแก้ไอมันยาแก้ไอ
อันนี้หมอติดมาเพื่อมีใครบาดเจ็บ
ยาแก้ไอเฉย
เอาไงต่อ
ในรังหมอในรังหมอ
ฝั่งนี้แล้วไปไหนต่อ
ในรังหมอในกระเป๋าหมอ
เฮ้ยกระเป๋าหมอไม่ได้อยู่
อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้า
คนไม่
เฮ้ยอย่าบ้าจับอะไรรุนแรงจังเล่า
ยาแก้ไอผม
นั่งนั่งลงนั่งลง
ใช่หรือเปล่า
ยาแก้ไอ
เดี๋ยวนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยาแก้ไอผม
ยังมีอีก
เดี๋ยวตรวจละเอียดขับรถไปตรวจละเอียดเดี๋ยวให้
เอามาเปิดละเอียดเปิดคุณขับมาเปิด เท่าไหร่
แกะผมดูหน่อยครับแกะผมดูหน่อย
ไม่มีอะไรเนี่ยมีอะไรที่ไหน
ไม่มีคำว่า
แกะในห่อนี้ด้วยแกะผมดูหน่อยครับ
มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ย
คำว่าเท่าไหร่
ร้านนี้นะครับแกะผมดูหน่อยครับ
กระดาษเฉย
แกะผมดูหน่อยครับ
ไม่มีอะไร
ขี้ออกให้ผมดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ขี้ออกให้ผมดูหน่อยครับ
ที่ตรวจเยี่ยวที่ตรวจเยี่ยว
เนี่ยมีอะไรที่ไหน
ออกอีกครับออกอีก
ไม่มี
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งครับอีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วไม่มีเนี่ยนะ
อีกชั้นหนึ่งครับอีกรอบหนึงครับ
ไม่มีอะไรเลย
อีกรอบหนึงครับ
ระวังนะ
เนี่ยไม่มี
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอ๋อนี่แหละตัวที่ทำให้เราคัน
ไม่มีเนี่ยมีไหมมีไหม
ระวังเปิดมาให้เปิดให้
ไม่มี
เขี้ยวให้หมดเขี้ยวให้หมด
ไม่มีอะไรเลย
เขี้ยวให้หมดครับเขี้ยวให้หมด
อ้าวนั่นไง
ไม่มี
นี่ไง
อย่าบ้าอย่าบ้า
ยาแก้ไอผม
นี่ไง
เนี่ยยาแก้ไอ
ครับ
ยาแก้ไอผม
เอา รายงาน
เนี่ยผม โอ้ยผมไม่ใช่ผู้ค้าผมแค่
จู่โจมจากเสือดำ2เปลี่ยน
โอ้พี่ผมแค่ใช้เฉยๆผมทำงานหน้ากลางวันแบก ปูน
จู่โจมพบเสือดำพบ ผู้ต้องสงสัยได้ทำการตรวจสอบแล้วพบยาบ้าจำนวน4 เม็ด พบรถของกลางจำนวน1 คันก่อนรอตำรวจไป ทราบให้ควบคุมตัวและเก็บของกลางไว้เป็นหลักฐานเปลี่ยน
ไปเอาว่าสเก็ตภาพเอามานั่งลูก
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูป
โอ้ไม่มีอะไรพี่
คู่ใครเลยนะคู่ใครคู่มันเลยนะ
แล้วก็ cover คนเดียวพอถ้าก็จับแค่คนหนึ่งประคองคนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือ cover คนเดียวพอ
นั่งไปเอาใครเอาอ่ะ
เดี๋ยวเปิดอาวุธก่อน
นี่มึงให้กูเดินจนเมื่อยแล้วเนี่ยจริงๆ